มาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้า มันมัน
มัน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  มันมันมัน เนาะ ดอกกำลังงาม
นี่ เกียร์เบิ้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นอีกแล้ว
มาจ้ามาจ้า พออีกแล้ว
จุ่มร้อยน้ำจุ่มร้อยน้ำ
เปิดก่อน อืม
จุ่มร้อยน้ำจ้ะ
อืมโอ้
ป้า
นี่อืม
ป้า
นี่จะเห็นไหมเนาะ โอ้ไหลมัน
นี่นี่
อ้าวเอ๋ เกียร์เบิ้งอยู่ในหินนะ อืมเดี๋ยวเกียร์
ไฟไฟเคลียร์
หลังไปแล้ว
มาข้างนี้ ไปแล้วโอ้ น้ำฝนก็มี
ลบคักลบแน่ เอาแล้วพี่น้องพนะโอ้อันนั้นนั่นนั่นเอาอีกโอ้ แม่นบอก อาดเฮ้ยนี่พี่น้อง พี่น้องของแท้ของแท้ ปาด
อุยุเนี่ยเนี่ยป้า
นั่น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 โอ้
โอ้
อ้าวบุญโอ้ โอ้
นี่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 
นั่นพวกนี้โอ้โหลบในหินนู่นปาดเอ้านั่นจกออกโอ้บุญนะปาด มาถึงป่าแล้วจ้าทีมงานเสื้อส้มนะวันนี้ทีมงานเสื้อส้มมาถึงป่าแล้วจ้า เออ หาง่ายวันนี้ ว่าได้หาเฮ็ดง่ายได้หาคนง่ายวันนี้ <laughs> เออ ส้มแล้วส้มแล้ว อ้าว
น้อยๆบ่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแสดงอายุแถวนี้หาแถวนี้ก่อน มันเกิดใหม่มันเกิดใหม่
อ๋อเห็ดมันออกมาอยู่แล้วยัง
โอ้ สวัสดีครับ บ่าวตีจากช่องอีสานซูดอีกแล้วพี่น้อง มาเฮ็ดครับมื้อนี้ ม่องเก่าเวลาเดิม โอ้ มาพร้อมเสื้อเท่พี่น้อง เสื้อ แฟนมันแท้เด้อพี่น้องมื้อนี้ เสื้อแฟนมันแท้ กับทีมงานเรา เห็นเด่นเป็นสง่าเลยครับมื้อนี้นะ ตัดกับสีเขียวเลยบ่นี่ เหมาป่าเหมาป่า เหมาป่า มาพี่น้องโอ้ มาแล้วมาแล้ว เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดจ้าเห็ด พอมีเหลือให้เก็บอยู่นะ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ข้างล่างมีอีกป่ะเอาดิอืม พอลงเรือชุดแรกชุดแรก งานขึ้นไปข้างบนแล้วครับบางส่วน พออีกแล้วจ้าพออีกแล้วจ้า ช้าช้าช้ากองมาเลย อืม หมดแล้วอืม มีบ่
หมดละ
อืม
ดอกนี้เนี่ย
ดอกยังไงเออ ดอกเท่าใหญ่อยู่ ขูดจ้าขูดขูดไปเลยด้วยจ้า
อ่าดอก
ดอกใหญ่ มาจ้าโอ้โหปลา กำลังซื่นๆ
ต้องเองนั่น
ไฟเคลียร์นะจ๊ะโอ้ ปลา ปะทู
เนี่ย
มันมันมันพี่โอ้โอ้โอ้ยังอยู่ยังอยู่โอ้
ยัง เออ
ชุดนี้ งามงามพี่น้องชุดนี้งาม ปลา ดินอ่อนนะเป็นตะกุยทีละ อืม งามงาม
ต้องเป็น
นะเคลียร์ต้องเคลียร์พี่น้องต้องขยันเคลียร์
ต้องเป็นไอ้ ลุงที่แบบว่าไม่ใครถูก หาย
อืม มาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้า มันมัน
มัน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  มันมันมัน เนาะ ดอกกำลังงาม
อืม เคลียร์เบิ้ง ลองเคลียร์
อืม มาจ้ะมา
มาจ้ามาเป็นไง
มาเก็บ
จ้าจ้า
เก็บน้ำกันนะจ๊ะ
อืม
ป้า
มาเป็นไงเลยบาทเนี่ย
แม่นบ่
อืม
ก็แม่น
อืม
ป้า
หมากใหญ่พี่น้องบาดเคลียร์เบิ้ง อีกบ่ เดี๋ยวลบตา อีกบ่อันนี้นี่นี่นี่ล้นวะ
เนี่ย ขูดมาเมื่อกี้
อ๋อขูดมา อืมใหญ่ครับพี่น้อง
นี่ดิ
อ้าวนุ่นนุ่น เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้ง
อยู่ใต้ดิน
นุ่น อืมเคลียร์เบิ้ง โอ้โอ้หุ่นอ่ะ
โอ้
ปาดโถ กำลังงามกำลังงามเคลียร์อีกเคลียร์อีก อีกก็ได้อีกอ่ะ เออ
หมดละ
หมดละอืมงามงามงามชุดนี้ ปาดโถ มื่อนี้เขาใส่ระบบสแกนหาเห็ดด้วยระบบซาวนาแล้วพี่น้อง อืม เป็นระบบลำยุกในการหาเห็ดเลย ระบบซาวนา สามารถที่จะ ทางทลายยาได้เลย อืม เนื่องจากมันถ่ายทำ ด้วยกล้องเนี่ยนะพี่น้องมันอาจจะมองเห็น ลำแสง โยซาวนาได้ชัดเจน ขออภัยด้วยนะครับ ที่ท่านเห็นลำแสง <laughs> เห็นลำแสงหากิน <laughs> สุดยอดของการหาเลยพี่น้อง นะนะ โอ้ เบิ่งเออ เห็นปลาที่ตั้งแต่ลำแสงโซนา บวกกับซาวนาครับ <laughs> มาจ้า โอ้ เดี๋ยวเบิ้งมีอีกวะ อืม งามจ้าชุดนี้ เริ่มหายากแล้วพี่น้องเอ้ย ราคาอัพขึ้นได้ละราคา <laughs> หายากคักยากแน่เด้อจ้ะนี่โอ้ย มาจ้ามาจ้า
แล้วหนึ่งดอก
อ่า
จะไปเรียนไหม
โอ้โห ยังแหวกมาได้พี่น้อง
ต้องแหวกนะคะ
แหวกนะ
ติดน้ำไหล
อืม อืม
ติดทางน้ำไหล
อืม
หมดยัง หมดละ
อืม อยู่ต้นยางหกหกพี่น้องเออ หกคักหกแน่ ลบอยู่นะ อืมนี่นี่ข้างหน้านี่มาตรงนี้
นะอ๋อ
โอ้ พออีกมากนึง
โอ้
นะ ชุดนี้ เออเอาหาแถวนี้พี่น้อง หาหา เดี๋ยวฟัง
เห็นแล้ว ดอกง่ายค่ะดอกง่ายโอ้ยคิดว่ามีมี
อืม
ดอกเดียวได้นี่พี่น้องเนี่ย บ่แม่นได้นี่
เออเอาเปิดออกมามา มีตัวออกมาโอ้โอ้
แม่นได้เนี่ย
โอ้โอ้
นี่
โอ้คุณ ปาด
นี่
อ่านโอ้ ลบอยู่พี่น้องลบอยู่เออขูดเอา
คิดว่ามันไอ้มีดอกเดียวมั้ง
มันดำมันเป็นตรงงามแท้เลยแต่จะมีหลาย
อืม
อืม
นี่นี่
โอ้โหปุ่นปุ่นปุ่นลบอยู่ปุ่น อ๋อ
เนาะ
เออเออนะดินแตกๆเห็นตรงนี้บ่ ไหน เอออ่ะโอ้ งามเท่าแล้วบ่
เริ่มทำแล้ว
<coughs> เริ่มเท่าแล้วนะอืม เอาไปต้มไปต้ม จำเจียวพี่น้อง เราไปจะจำเจียวกินก็เจียว <laughs> เอานั่นไงนะ มากหน่อยอืมมากหน่อย
ดอกน้อย
อืมกำลังออก หาต่อหาต่อจ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นอีกแล้ว
มาจ้ามาจ้า พออีกแล้ว
จุ่มร้อยน้ำจุ่มร้อยน้ำ
เปิดก่อน อืม
จุ่มร้อยน้ำจ้ะ
อืมโอ้
ค่ะ
นี่อืม เดี๋ยวมันก็อืมเคลียร์เคลียร์
ดอกง่าย
นี่อีกอืมมากหน่อย
น้อย
อืม นี่นี่ ล่างนี่พี่น้องอืม
มีอีกบ่
อืม
อ้าวนี่ไง
อืมน่ะ อืม
จุ่มร้อยน้ำดีๆอันนี้
เคลียร์เบิ่ง อืม มาก็น้ำบุญนะ ดินแตกๆอีกบ่ โอ้
ถามมา
โอ้ โอ้ย อืมอยู่กับก่อเฮกพี่น้อง
ติดเทป
อืม โอ้ชุดนี้งามงาม เคลียร์เบิ้ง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  หลายหลายหลาย เออพี่น้อง งามงามชุดนี้ โอ้มาพี่น้อง
โอ้นี่ไงสองดอกตัวนี้
ลมลม โอ้
นี่
สองมาก
หนึ่งอันนั้นด้วย
มากเป็นไง
อ่า
เคลียร์เบิ้ง โอ้อืม
สองดอกบักยาย
ใหญ่คัก เคลียร์เบิ้งเลย ลบอยู่
อืม
เริ่มหายากแล้วนะพี่น้องเอ้ยในป่า เริ่มไว้แล้วจ้ะ ลมโอ้ ลมแห้งอีกเลยพี่น้อง ไหน เอา เออเอา แถวนี้ ไอ้น้ำมัน
อีกหนึ่งดอกหน้ามันเซาะนะ
น้ำมันเสาะหมดแล้วนะหัวต้องเคลียร์ เห็นเห็นเลยบ่นี่ อืมเอา พี่น้องแวะกินข้าวเช้ากัน
เดี๋ยว
ปลาหินเลย
อาหาร
หินล้วนๆพุ่นนะ
ดูอาหารเรา <laughs> สำเร็จรูป
อาหารสำเร็จรูปนะ อาหารกระป๋องกันเลย
อาหารของ
อืม หนังฟองเฮ็ดเถอะบ่ กินง่ายๆ สไตล์ในป่า
ถึงมาปลากะ อย่าลืมเก็บขยะลงไปพร้อมเด้อ
อืม รักษาความสะอาด ทีมงานบ่หิวกัน หาต่อไป ได้พลังใบบ่ซุ่มนั่น <laughs> มีพลังใบ เออ ทีมงานอีกส่วนหนึ่งกำลังตามมาได้อยู่ฝั่งนู้นนะ ได้ยินเสียง มาแล้วมาแล้ว บ้ากินข้าวก่อนเด้อจ้ากินข้าวก่อนเด้อ
อีกบาทนี่
มาทีมงานเสื้อส้มมารวม <laughs> มากินข้าวมาซุ่มนุ่มซุ่มนุ่ม ทีมงานเสื้อส้มนะ เสื้องามแถวะ
เสื้อสวย
<laughs> เสื้อสวยเสื้อสวย
สีส้มค่ะสีส้มอันนี้สีส้ม
เอ อ มามา
ของแท้ค่ะ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนพี่น้อง กินข้าวแล้วก็มีแห้งพี่น้องหากันต่อหากันต่อมันนี่ โอ้ เออ ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
มันละเสียงรถจอดผู้ไทยเจ้าก็เบาละ
หากันต่อไปพี่น้องหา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 
ผู้ไทยจะบ่ดอกคอย
เอามาแล้วโอ้เก็บยากมันก็ได้ อยู่น้ำหิน
อยู่ในหินเหรอ มันจะเห็นแล้ว โอ้หลายอยู่นี่
นี่
อ้าวนี่นี่ เฮียเบิ้งอยู่ในหินนะ อืมเดี๋ยวเฮีย
ไฟไฟเคลียร์
หลายแล้ว
มาแล้วโอ้มาผลก็มี
ลบคักลบแน่
นะบอกเครื่องเลย
โอ้
เดี๋ยวค่อยเคลียร์ทีหลัง
ลบอยู่บ่ อืม
เอาแล้วอีกโอ้โห
โอ้งาม งามงามงามเจ้านี่พี่น้องเออ
นี่
เก็บเอาวันนี้ คน นั่นน่ะนะมือลูบๆนะเออนะโอ้โมแมน
ไม่ใช่
เออพี่น้องพูดนะ
ตัวนี้ยังอ่อนอยู่ด้วยเนี่ย
อืม งาม งามแต่งามว่าชุดนี้โอ้ โหหาหาหาพี่น้องหาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ อยู่แถวนี้แหละคุณนะเคลียร์ครับ เออมันหลายคนบ่เข้ามันไปกิ้งไม้พี่น้อง อือเอาเคลียร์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 พี่น้องเอ้ย เอาแล้วพี่น้องพ่อนะโอ้อันนั้นนั่นนั่นเอาอีกโอ้ แม่นบ่ฮะ อาดเฮ้ยนี่พี่น้อง พี่น้องของแท้ของแท้ ปาด
อุยุเนี่ยเนี่ยบ้าน
นั่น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 โอ้
โอ้
อ้าวบุญนะโอ้ โอ้
นี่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 
นั่นพูดอีกโอ้โหลบในหินนู่นปาดเอ้านั่นจกออกโอ้บุญนะปาด โอ้ เทงแง่เทงออก
คน
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
เคลียร์อีกเคลียร์อีก
เฮียอีกนั่นเนี่ย
เย้
เคลียร์น้ำเทิงที่ต้องเคลียร์ขึ้นมาเทิง้
โอ เอาเอา
ว้านี่เดียว
จับอยู่นาน
เราเคลียร์ขึ้นมาเทิง
โอ
โอ้
้
เอามาทางนี้ เก็บเอา ปาด โอ้ โอ้ เออ เอาเกียร์อีกวะดิ โอ้ย
ที่เจ้าเกียร์มุนเนาะ
เออ เอา
หมดแล้วละ
นั่นนั่นเห็นไหมล่ะ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ได้อยู่บ่ เกียร์อีก
นี่วะตัดก่อน
เออ มันมาลดอยู่นี่วะ ที่บังเฮือข้ามบ่นี่
เกิด
หมดนี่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 
ยังอยู่
นั่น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 โอ้
โอ้
เออยังได้อยู่ เกี่ยวหมดเกี่ยวเกี่ยวหมดเกี่ยวหมดหมดหมด
ห่อนกันแล้ว
เออ เอาหมดเอา หลายโพดว่ะเฮ้อ โอ้ เอาเคียร์เอา
เดี๋ยว
โอ้จุ่มเดียวเว้ย โอ้ ปล่อยเคลียร์เล่นๆซื้อได้มันได้ โอ้ เอาเอาเอาเคลียร์เคลียร์พี่น้อง ข้ามจากเขาแรกเลยพี่น้อง มาเขาที่สองเลยบัดนี้ บรรยากาศ เงียบสงบเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่แกงเสื้อส้มเลยมันนี่ แดดมาแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคัก เฮ็ดก็ยังหายากอยู่พี่น้อง เริ่มแรงแล้วครับเนี่ย หายากแล้วหายากแล้วเฮ็ดก็ได้ ฮ้อนอีกต่างหากพี่น้อง ตัวเสื้อส้มนี่เห็นเด่นเป็นสง่ายเลยในป่านี่ เหลือบก็มองเห็นแล้วพี่น้อง อืมพี่น้อง
นะ
เอาจังได้ละมากนี่ หืม
เออ เออ
มันไปเกิดได้จังได้เอา อยู่ใส เม็ดมันน่ะหงายขึ้นมาดิ อ๋ออยู่หั่นบ่
อืม อยู่ในซอก
โอ้ยเจ้าอยู่ยากแท้อันนั้นนั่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 น
ไหนไม่ใช่
เดี๋ยวนะเอาไม่ใช่โอ้หลอกขาโอ้ เฮ็ดกำลังออกพี่น้องหาง่ายไง เฮ็ดกำลังออกเลยจ้า หลายเท่ เฮ็ดหลายเฮ็ดหลายอู้ หาต่อไป แง่ปลาอีกแล้วพี่น้องแง่ปลาอีกแล้วปลานี่ได้แล้วบ่สาตามนะ บอกเอาไฟแช็กมาไฟแช็กไฟแช็กอยู่ไหน อ๋อ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วแง่ปลาเบิ่งเอาพี่น้องได้บ่ แง่มาฟูใหม่จ้าเฮ็ดกำลังออกเลยพี่น้องเฮ็ดใหม่ออก หลายหลาย เออ เฮ็ดกำลังออกจ้าเฮ็ดออก <laughs> มาเด้อมาเด้อ เฮ็ดออกแล้วเฮ็ดออกแล้วโอ้หลายแค่คุณนะ งานเสื้อส้มเขาลายกันยับยับ หลายหลายหลาย นี่ใส่ละเฮ็ดอ่ะ <laughs> เฮ็ดหลายมันอยู่ซ้าย มาจ้ามาจ้า
ปลาปลาหินปลาหินบ่
ปลาหินปลาหินโอ้ โอ้ มืดๆเลยนะพี่น้อง ยากอะไร มืดๆนะจ๊ะโอ้ อยู่กับหินกับดินอืม โอ้อืม โอ้จุดนี้ พอได้แกง เห็ดออกแล้วจ้าเห็ดออกแล้วจ้า เออ หลายหลาย เห็ดออกใหม่แล้วเห็ดออกใหม่แล้วหลายคักหลายคัก บาด โอ้ หลายหลายหลาย กองรัว เห็ดออกหลายพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนหมายก่อน มาอีกหมายหนึ่ง เห็ดหลายหลายเขาว่ะ
มามามา
หมานหมานหมาน โอ้โห
หมานหมานหมาน
หมานหมานมาก่อนเลยหมาน
เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ปาด ไงเท่ หนึ่งดอก
หนึ่งดอกอะนี่ไงนี่ไง
เออนี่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 โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อยู่ใน
นี่กอเพกบ่โอ้ โอ้
นี่
มีอีกบ่
มานี่
โอ้โหปาด โอ้ เฮ็ดลายอีหลีพี่น้อง ปาด โอ้ ย ชุดนี้งามงาม
มันจะดอกยังไง
งามงามงาม ชุดนี้ เอาหาหาหาเฮ็ดหลายเด้พี่น้องเฮ็ดหลาย พี่น้อง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วไหนโอ้ ขุด ดินเหนียว
ดินแบบว่าแน่นมาก
ดินเหนียวแน่นเลยต้องได้ขุดพี่น้อง ไหน โอ้
โผล่ขึ้นมาเลยอย่างนี้
โอ้
นี่
โอ้
สองอัน อุ้ย
หนึ่งมองเห็นแล้วละมืดแล้ว
กระเด็น นี่ไงอีกอันนึง
เห็นเงา เอ้า ลบอยู่หมดชุดนี้โอ้ย
หลบหลบอยู่
กำลังตัวน้อยๆหายากอีหลีพี่น้องโอ้ย เขานี่ คือรู้มันจะหายากเลยหายากเลยหาง่ายเลยนะ
จ้า ไอ้คนเรานี่ล่ะ
เออ
ทำให้สับสน
กิ๊ก กิ๊กก็ว่าหลายเลยนี่ก็หายากอยู่นะ หลายแบบหายากเออเข้าใจง่ายๆนะพี่น้อง มาจ้าหมานอีกแล้วสาวตอมนี่หมานคักหมานแน่ ปลานี่พ่ออยู่ผู้เดียวเลยนี่ โอ้โห อยู่กอพริก เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอันนี้มันแก่ละ
แกแล้วบอก
ได้อยู่
ยังแม่นอยู่บอกเรา
ใช่อ่ะ
โอ้ อยู่ยากแท้หลวงพ่อ
เห็นอ่ะตรงใดอีกไม่รู้วะ
เออ หือ อยู่ไสล่ะ
น่าจะเหลืออีกอันนี้อ๋อนี่
แหวกเข้าไป
แบกเข้าไป
แหวกเข้าไป เห็นยังหรือเปล่าพี่น้อง เออเอาได้ชุดใหญ่ชุดนี้ โอ้โหหายาก ปลาหินและดินเหนียว เดี๋ยวพี่เตี้ยนะยกยกของยกของโชว์ยกของโชว์เดี๋ยวพี่เตี้ยว้าย เอาอีกเอาอีก
เอายังเอา
ว้ายมันชุดไหนแล้ววะนี่เอาชุดแท้เลยของแท้
เออของแท้นะอีนั่น
เอาบ่ห้วย
ของแท้นะอีนั่น
ชุดโน่นชุดโน่นเอาเอาเอา เสียมีสอนเด้อเสียมีสอน
อ้าวนี่ไง
โอ้ยนี่ชุดแรกชุดแรก
อ่าชุดสอง
ชุดสองอยู่ใส
ชุดแรก้
โอ ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่ นี่เซียนแท้เซียนแท้
โอ้ได้หลาย
มันเห่าแล้ว
ยางมา
หืม ปาด
แต่ป้าดัง คนเชื่อ
หลายแท้พูนะ สองชุดสองชุดโอ้ เอาไม่จะชัดเดี๋ยว
ของเป็นหลายๆเด้อ
โอ้ สามโลอ่ะตีไป
เป็นมันจะตายแล้วที่ทอดเจ้า
มาจะสรุปยอดวันนี้ โล สี่เกือบสี่ขีดนะสามขีด โอ้โลสามขีดพี่น้อง พอได้ มาจ้า ของใหม่ด้วยดิผม <laughs> ของเก่าท่าเดิมซื้อๆโอ้อีกแล้ว รอบสุดท้ายของปีนี้แล้วพี่น้อง วายแล้วจ้าวายแล้วโอ้ หลายแขกฝีมือสาวตอมและบ่าวตีได้จ้าพี่น้องโอ้สุดยอด ใจ สุดท้ายของปีแล้วจ้าโอ้โหดอกใหญ่ๆงามพี่น้อง ยอดสุดยอด โอ้โห